วันนี้เราก็ ออกมา ช้อปปิ้งกันนะคะ ใกล้ๆบ้าน อากาศวันนี้ดีมากเลยนะคะ มีแสงแดดด้วย เมื่อเช้าดูอุณหภูมิ 1 องศาค่ะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะ 3-4 องศา แต่ก็สบายๆนะคะ เพราะว่าเราเดินในท่ามกลางแสงแดด สบาย นี่เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะ
เก็บภาพเหรอ
นี่เราก็ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เดินชมนกชมไม้ ชมบรรยากาศ ก็เพลินดี ตอนนี้เราเดินมาน่าจะใกล้ 2 กิโลแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่ เรายังเดินต่อค่ะ เรายังไม่ถึงที่หมายนะคะ นี่น้องม้า เจอคอกน้องม้าแล้วนะจ๊ะ เดินมาได้ 90% แล้ว <laughs> สู้สู้ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ออนดี้ค่ะ ออนดี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปจับจ่ายซื้อของกันนะคะ ในบริเวณแห่งนี้นะคะ ตามครูไปเลยว่าคุณครูจะได้อะไรบ้าง ที่แรกนะคะ อันนี้ที่หมายที่แรกเราอยากเข้าไปดูสินค้ากันข้างในนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ดูสินค้าที่ออนดี้ในไร้หนักกันนะคะ นี่ เราถึงแล้วค่ะ เดินมาเกือบ3 กิโลเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ธรรมดา ตอนนี้เราก็จะมาที่ เอาเลทในไร้หนักกันนะคะ ไปช้อปปิ้งดูของกันนะ ว่าเราจะได้อะไรมาบ้างไป
เราก็ได้ช็อกโกแลตแล้วครับท่าน หลานๆไม่ต้องกลัวซื้อเป็น
<laughs> จ่ายเงินเป็น
จ่ายเงินเป็น
รอทานอย่างเดียวของสวิตเซอร์แลนด์
เฮ้
นี่อีกห้างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมา หาสินค้ากันนะคะ บริเวณที่นี่ค่ะ นี่ เราก็มาอีก ที่หนึ่งแล้วนะคะ บรรยากาศด้านหลังของคุณครูก็เป็น ห้างสรรพสินค้าเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็อีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่เราจะเข้าไปสัมผัสนะคะ ตามคุณครูไปเลยว่าคุณครูจะได้อะไร ในห้างนี้นะคะ ชื่อดอกอะไรห้างอะไรนะ ด็อกเพนฟรักอะไรเนี่ยค่ะ ด็อกเพน พันส์เนี่ยค่ะ เรียกไม่ค่อยจะถูกนะคะ ไปดูด้วยกันเลย ตอนนี้เราก็ผ่านมา3ห้างแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะไปต่อค่ะ จะไปต่ออีกห้างหนึ่งนะคะ นี่ บ้านหลังนี้สวยมากเลยเพื่อนๆค่ะ นี่ เยี่ยมเลย เดินไปชมบ้านไปก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ไม่นี่ เราก็มามิโครกันนะคะ จะได้อะไรบ้างค่ะ ตรงนี้เราก็มาดูสินค้า ที่เราอยากจะได้นะคะ ก็ได้เป็นบางส่วน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับข้าว เราจะไปทำอาหารทานกัน เราก็เลยต้องมาซื้อกับข้าวผลไม้ประมาณนี้ค่ะ
ตลอดเวลา 2 สัปดาห์ที่ได้เข้ามาพักในบ้านหลานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หลานให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ดูแลเรื่องการทานอาหารในแต่ละมื้อ หลานจะจัดให้ทุกๆเมนูโดยไม่ซ้ำกันเลยค่ะ อร่อยมากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไร
อร่อยเหมือนเดิมรสชาติไม่เดิม
หลานเขยค่ะ หลานเขยก็ดูแลเรื่องอาหารฝรั่ง
นี่ของ
มื้อนี้อร่อยมากเลยนะคะ
Vacherin,
เธอนำเสนอเมนูต่างๆให้ได้ทาน
Gruyère und 29
อย่างเช่น
Weißwein, Wasser, Kohlenstoff,
วันนี้เป็นพิเศษนะคะ ทำ
Kochsalz.
ฟองดูทานกัน เป็นอาหารของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้รับความรู้จากการใช้ชีวิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เช่น อย่างน้อยก็รู้จักวิธีการซักผ้าที่นี่เขาทำกันอย่างไร เราได้ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นประสบการณ์เหล่านี้ก็ต้องขอขอบคุณในการไปใช้ชีวิตในต่างแดนของ น้าๆทั้ง3คนค่ะ ขอขอบคุณครอบครัวโคนันเบิร์กแห่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นหลานของคุณครูเอง ทุกๆกิจกรรมก็ต้องขอขอบคุณอย่างลึกซึ้งโดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ เยี่ยมจริงๆเลยค่ะ นอกจากนั้นหลานทั้งคู่ก็มาส่ง ครูที่สนามบิน ขอบคุณมากนะคะ เราจะเจอกันที่เมืองไทยค่ะ